ทุกคนตอนนี้เรามีข่าวจะมาบอกนะคะ ตอนนี้ช่องเรานั้นได้เปลี่ยนชื่อนะคะ แบบอาจจะถาวรนะคะ เพราะว่าเผื่อเอาไปใช้กิจในการซื้อออนไลน์ทาง YouTube หรือไปพูดคุยกับคนต่างๆ จะได้ใช้ชื่อนามสมมติของเรานะคะ ส่วนช่องในนามคาซาเนะ เอ้ย ส่วนช่องในนาม Khaowwai gaming ก็ยังอยู่นะคะ จะเรียกว่า Khaowwai gaming ต่อก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้ชื่อนี้ในนามแฝงของเรานะคะ ว่านามว่า Kazane Hikari ซึ่งชื่อของเราจริงๆก็คือจากคำว่า Khaowwai gaming ก็คือชื่อของเราจริงๆนั่นเอง เอาชื่อมาดัดแปลงจากคำว่าคาวาอิแล้วก็เกมมิ่งต่อท้ายก็เป็น Khaowwai gaming ก็น่าจะรู้นะ เพราะว่าชื่อข้างหน้าก็อ่านว่า Khaowwai gaming นะ ก็คือเราชื่อข้าว ชื่อเต็มยาวๆก็ต้นข้าวเนาะอย่าไปใส่ใจ ตอนนี้ก็เราได้เปลี่ยนชื่อช่องแบบเป็นทางการนะคะ จะเรียกชื่อช่องเดิมก็ได้เนาะ หรือจะเรียกชื่อช่องปัจจุบันเป็นนามแฝงก็ได้ แล้วก็เรายังไม่มีโลโก้ช่อง ดังนั้นรอโลโก้ช่องไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นรูปมาสก์ของตัวเองอยู่นะ ก็ขอให้สนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ติดตามเรา 62 คน ซึ่งแค่นี้ก็น้ำตาจะไหลแล้วนะคะ เพราะว่าการเรียนตัดต่อมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่าย ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาบอกแค่นี้ ก็สำหรับวันนี้อยากให้ทุกคนกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วย ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้จากลาไปก่อน สวัสดีค่ะ